สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Moon สอนถักโครเชต์อย่างง่าย ก่อนอื่นขอฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดถูกใจและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสาธิตวิธีการถักก้นกระเป๋าทรงรีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสาธิตจะเป็นเชือกร่มสีแดงเลือดนก และเชือกร่มสีเขียวฝรั่งค่ะ เข็มโครเชต์สองหัวเบอร์สี่ทับศูนย์และเบอร์สามทับศูนย์ค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เชือกฟอกถักได้นะคะ หรือใช้ไหมพรมสี่พายถักได้ค่ะ ก็จะได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันนี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นถักกันเลยนะคะ ให้เราคล้องไหมไว้ที่มือค่ะ ต่อไปในคลิปนี้เราจะเรียกเชือกร่มว่าไหมนะคะ เสร็จแล้วเราใช้เข็มโครเชต์ทางด้านเบอร์สี่ทับศูนย์ค่ะ จิ้มลงไปตรงกลางห่วงแบบนี้เลยพันหัวเข็มเกี่ยวไหมดึงรอดผ่านห่วงเข้ามาค่ะ ลักษณะแบบนี้เป็นการถักโซ่ค่ะ เราได้โซ่หนึ่งครั้งแล้ว ต่อไปค่ะ พันหัวเข็มเกี่ยวไหมดึงรอดผ่านห่วงค่ะ ถักลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้สามแล้ว สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราได้สิบโซ่แล้วนะคะ เราจะถักต่อให้ได้จำนวน สี่สิบสาม โซ่ค่ะ ตอนนี้เราถักโซ่มาได้จำนวน สี่สิบสาม โซ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เข็มกลัดพลาสติกมาคั่นเป็นสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปถักโซ่ขึ้นมาอีกสองครั้งค่ะ หนึ่งและสองค่ะ เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะ โดยพันหัวเข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่เราทำสัญลักษณ์เข็มกลัดไว้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเกี่ยวไหมคว้ากดึงขึ้นมาค่ะ บนเข็มจะมีห่วงอยู่สามห่วงนะคะ พันหัวเข็มดึงรอดผ่านสองห่วงก่อนค่ะ พันหัวเข็มดึงรอดทั้งหมดค่ะ เราจะใช้เข็มกลัดพลาสติกกัดไว้เป็นสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะถักพอหนึ่งคอหรือ double crochet นะคะ ตัวย่อต่อไปในคลิปนี้เราจะเรียกว่าโค้ด F นะคะ เราจะถัก F ลงไปในช่องเดียวกันจำนวนห้าหลักด้วยกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังถัก F ในหลักที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ ถัก F ลงในช่องเดียวกันหลักที่สามนะคะ และถัก F ลงที่ช่องเดียวกันหลักที่สี่ค่ะ ต่อไปพันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปในช่องเดียวกัน ถักเป็น F หลักที่ห้าขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า หลักแล้วนะคะ ติดเข็มกลัดพลาสติกไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะถัก F ลงในช่องถัดไปนะคะ หนึ่งหลักค่ะ ถัก F บน เส้นโซ่นะคะ ลงไปช่องละ หนึ่งหลักค่ะ เราก็จะถัก F ลงไปบนเส้นโซ่หรือเราเรียกว่าบนแถวก็ได้นะคะ บนแถวโซ่นี้ค่ะ สำหรับความยาวของอ่าตัวก้นกระเป๋าเพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือลดได้จากจำนวนโซ่ที่เราถักเริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆถักต่อมานะคะ ถักไล่มาให้ถึงสุดปลายแถวตรงนี้เลยค่ะ และเมื่อเราถักมาจนถึงจะเป็นช่องก่อนช่องสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เราก็จิ้มไปตรงนี้นะคะ เราจะถัก F ขึ้นมาจำนวนหกหลักด้วยกันค่ะ อันนี้เราถักหลักที่หนึ่งแล้วนะคะ เราใช้เข็มกลัดพลาสติกมากลัดไว้เป็นเครื่องหมายก่อนค่ะ ต่อไปถัก F ลงที่ช่องเดียวกันในหลักที่สองนะคะ นับเป็นหลักที่สองค่ะ ต่อไปถัก F ลงเป็นหลักที่สามค่ะ ต่อไปถัก F ลงที่ช่องเดียวกัน นับเป็นหลักที่สี่ค่ะ ต่อไปถัก F ลงในช่องเดียวกัน นับเป็นหลักที่ห้าค่ะ ต่อไปนะคะ ถัก F ลงที่ช่องเดียวกันค่ะ นับเป็นหลักที่หกค่ะ แล้วเราก็จะใช้เข็มกลัดพลาสติกนะคะ มากลัดเป็นเครื่องหมายไว้นะคะ อาจจะดึงปลายเชือกอ่าตรงนี้นิดนึง ค่ะ เดี๋ยว ต่อไปนะคะ เมื่อเราถักครบหกหลักแล้ว เราก็จะถัก F บนแถวต่อไปนะคะ เราจะถักวนรอบนะคะ บนแถวให้ครบรอบนะคะ อ่า ส่วนปลายเชือกนะคะที่เห็นอยู่ เพื่อนๆก็จับให้แนบชิดกับชิ้นงานนะคะ แต่หากว่าปลายเชือกที่เราเว้นไว้มันยาวเกินไป เราก็อาจจะใช้กรรไกรตัดออกได้ค่ะ ตัดออกให้สั้นนิดนึง นะคะ และเราก็จับเขาแนบชิดกับชิ้นงาน แล้วก็ถัก ไปด้วยเลยนะคะ เราก็จะถัก F บนแถวนะคะ ถักไล่มาให้ถึงตรงบริเวณจุดนี้ค่ะ และเมื่อเราถักมา ถึงบริเวณจุดที่เราถักเริ่มต้นไว้นะคะ หรือจุดตำแหน่งที่ครบรอบนะคะ เราก็จะถัก F ลงไป ในช่องใหญ่ตรงนี้นะคะ อีก หนึ่ง F นะคะ รวมกับตอนแรกที่เราถักไว้ ห้า F นะคะ ก็จะเป็น หก F เท่ากันกับอีกด้านหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก C ในตำแหน่งที่เราติดเข็มกลัดพลาสติกไว้นะคะ ก็เป็นอันถักจบครบรอบที่หนึ่งค่ะ ลองนับดูนะคะ ก็จะได้จำนวนหกหลักค่ะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นสีเดียวกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใด จะเพิ่มลูกเล่นนะคะ ให้ ก้นกระเป๋ามีสีสันก็อาจจะใช้ไหมต่างสีได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนสีไหมกันนะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆท่านใด ไม่เปลี่ยนสีไหมก็สามารถถักต่อได้ค่ะ ต่อไปในรอบที่สองเราจะถักขยายความกว้างค่ะ ถักโซ่สองครั้ง หนึ่ง และสอง ให้เราถัก F นะคะ ซ้ำลงไปที่ช่องเดียวกันอีกหนึ่งหลักค่ะ การถักก้นกระเป๋าทรงรี เราจะถักขยายความกว้างของก้นกระเป๋าทั้งด้านข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ โดยการถัก V ลงไปจากเดิมในแถวแรกหรือรอบแรกเราได้หกหลักใช่ไหมคะ ในแถวที่สองเราจะถักเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสอง หลักค่ะ โดยการถักซ้ำลงไปที่ช่องเดียวกัน สองครั้ง หรือที่เราเรียกว่าการถัก V นั่นเองค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราเริ่มต้นถัก เมื่อนับดูก็จะได้จำนวน สิบ หลักค่ะ ตอนที่เราถักวนมาครบรอบของแถวนะคะ เราจะมาถักเพิ่มขึ้นอีกสองหลัก รวมเป็น สิบสอง หลักค่ะ ต่อไปเราก็จะถัก F ลงบนแถวค่ะ ถักช่องละหนึ่งหลัก ช่องละหนึ่งหลักค่ะ และเมื่อเราถักมาถึงอีกทางด้านหนึ่งนะคะ หรืออีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะทำการถัก V ลงบนช่องตรงนี้นะคะ ทั้งหมดจะมีหกหลัก เมื่อเราถัก V เราก็จะได้ F เพิ่มขึ้นมา รวมเป็นจำนวน สิบสอง หลักด้วยกันค่ะ เมื่อเราถักขยายความกว้างของก้นกระเป๋าทางด้านนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้จำนวน สิบสอง หลักค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมใช้เข็มกลัดพลาสติก กลัดเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก F ลงบนแถวค่ะ ถักมาให้ครบรอบแถวเลยนะคะ ในช่องสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ เราก็จะถัก V ขึ้นมานะคะ หรือถัก F ลงไปในช่องเดียวกัน สอง หลักค่ะ เมื่อรวมกับ F สิบ หลักที่เราถักไว้ตอนที่เริ่มต้นแถวนะคะ ทั้งหมดเลยเราก็จะได้จำนวน F สิบสอง หลักด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆถัก C เพื่อปิดแถวนะคะ ต่อไปนะคะ เราถักโซ่ขึ้นมาสอง ครั้งก่อนค่ะ เพื่อขึ้นแถวใหม่นะคะ เราจะถักขยายความกว้างของก้นกระเป๋าในแถวที่สามกันค่ะ ซึ่งเป็นแถวที่สาม นี้ก็จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ ในด้านนี้นะคะจะเป็นด้านหรือเป็นฝั่งที่เป็นจุดเริ่มต้น เราจะได้ V จำนวน สิบเอ็ด ชุดก่อนนะคะ หรือ ยี่สิบสอง หลัก และเมื่อเราถักวนมาครบรอบ เราก็จะเพิ่ม V อีก หนึ่ง ชุด หรือ F อีก สอง หลักนะคะ ลงในช่องเดียวกันค่ะ ก็จะรวมแล้วก็จะเป็น ยี่สิบสี่ F ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักกันต่อได้เลยนะคะ ฝั่งด้านนี้เราก็จะถัก V ขึ้นมานะคะ จำนวน สิบสอง V ด้วยกันค่ะ เมื่อนับรวมแล้วก็จะได้ F เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่ หลักด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราถักกันต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ หลักค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาครบรอบวงของแถวแล้วค่ะ เราจะทำการถักซีหรือรอหอเพื่อปิดชิ้นงานของแถวค่ะ เรามาดูวิธีการถักซีกันนะคะ หนึ่ง สอง จิ้มลงตรงตำแหน่งนี้ค่ะ เกี่ยวไหม ดึงรอดผ่านค่ะ ถักโซ่ล็อกไว้หนึ่งครั้งค่ะ และในตอนนี้เราก็ได้ทำการสาธิตวิธีการถักก้นกระเป๋าทรงรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ขนาดตามภาพที่แสดงอยู่นี้เลยค่ะ เป็นการถักขยายความกว้างของก้นกระเป๋าจำนวนสามรอบด้วยกันค่ะ ขนาดของกระเป๋าเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มจำนวนโซ่หรือลดจำนวนโซ่ในตอนที่เราเริ่มต้นถักได้นะคะ และความกว้างของก้นกระเป๋าเพื่อนๆสามารถถักเพิ่มจำนวนรอบได้หรือลดจำนวนรอบได้ตามขนาดที่ต้องการค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ